พรุ่งนี้แล้วเนาะก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติ จุดที่จะมีการจัดงานก็คือที่ทำเนียบรัฐบาล
ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้ครับบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ แล้วปรากฏว่านายกเศรษฐาครับก็เข้าไปตรวจความพร้อม แล้วก็มีการโพสต์ภาพของตัวเองวัยเด็กครับ ลงใน Twitter นี่ฮะเป็นภาพของนายกเศรษฐาตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ รับวันเด็กหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่า โหนายกเนี่ยตัวตึงตั้งเด็กเลยนะ
โอ้นั่นสิ แต่ว่าเอาจริง
นี่ฮะ
ๆ นะ ดูหน่วยก้านอะ นายกดูเป็นคนสูงตั้งแต่เด็กนะ
คือตัวสูงมาก
ใช่ไหมคะ ใช่ เนี่ยดูสิ
นี่ฮะ เราไม่เคยเห็นนะนี่ฮะอีกรูปหนึ่ง
นี่อีกรูปหนึ่ง โอ้แต่หน้าเขาเดียวกันเลยมาตั้งแต่เด็ก
คือทุกคนบอกว่าหน้าทรงนี้มาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยนายกหล่อตั้งแต่เด็กเลย
โอ
นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศวันเด็กนะคือหลายๆคนก็พยายามที่จะโพสต์ภาพของตัวเองเป็นเด็กเพื่อจะระลึกถึงความทรงจำในวัยเด็ก
้ ค่ะ ใช่ คือจริง ๆ แล้วเอาเป็นว่าวันนี้หลายคนเตรียมรูปกันแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ จะต้องลงรูปตัวเองในวัยเด็กเป็นยังไง ท่านนายกก็เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ามีการ์ดอวยพร แล้วก็พวกสคส.ปีใหม่ที่เด็กๆน้องๆ
ฮะ
นี่น่ารักนะคะ ทั่วประเทศเลยส่งมาถึงนายก วันนี้เขาเอามาติดเอาไว้ที่บอร์ดในทำเนียบเต็มเลยค่ะ แน่นเลย แล้ววาดภาพระบายสีมีคนวาดรูปท่านนายกด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆส่งมาระบายสีน่ารักทำมาแบบ handmade มีบัตรอวยพรส่งมาเขียนคำอวยพร ขอให้ลุงนิดสุขภาพแข็งแรงอยู่ที่นี่ไปนานๆแล้วเราไปสังเกตนะคะ ขอให้ท่านนายกสุขภาพแข็งแรง เงินดิจิตอลจะได้ตอนไหน อุ๊ย
อุ้ย
มีวงเล็บด้วย <laughs> น้องแอบทวงเงินดิจิตอลเนี่ยค่ะ
น้องคนนี้ต้องอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วแน่ๆ
เอ๊ ชัวร์เอ๊ะหรือว่าคุณแม่บอกหรือเปล่าให้วงเล็บให้หน่อย
ขอให้นายกสุขภาพแข็งแรงแต่วงเล็บหน่อยเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะได้เมื่อไหร่
แอบทวง
แอบทวง
ค่ะ
กฤษฎีกาบอกแล้วแจ้งคุณแม่กับน้องนิดนึง
ค่ะ
กฤษฎีกาบอกแล้วว่ายังไม่ได้ไฟเขียวนะแต่
ค่ะ
ให้ครม.แล้วก็บอร์ดของดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปคุยกันเอาเองว่าจะมีแนวทางไหนที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งนายกย้ำและบอกว่าเป็นไปตามไทม์ไลน์พฤษภาคมคุณแม่กับน้องรอก่อนเนาะ
คือก็ยังยืนยันว่าไทม์ไลน์เดิมอยู่นะคะเพื่อความสบายใจพฤษภาคม
ใช่ครับหลังจากนั้นช่วงเย็นปรากฏว่านายกเศรษฐาครับก็ลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้าไปตรวจความเรียบร้อยในการจัดงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลครับก็ไปถามแต่ละบูธว่าของรางวัลเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่พอจะให้หามาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นายกบอกแบบนี้ครับกลัวรางวัลจะหมดเร็วเกินไป เพราะเด็กๆทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยต่างก็มีความหวังหากของรางวัลน้อยก็จะไม่ดีครับแล้วก็ขอให้เพิ่มไอศครีมเยอะเป็นพิเศษเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ได้ของรางวัลแล้วได้กินไอศครีมก็ยังดีแล้วก็นายกบอกว่าควรจะมีการนำพัดลมมาเพิ่มด้วยเพราะกลัวว่าเด็กๆจะร้อน
อ๋อ ใช่ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆเมื่อกี้ที่ท่านนายกพาไปเดินดูที่สนามในทำเนียบอะเห็นมีรถสวยมากเลยนะคะนี่
ครับ
โอ้ยอันนี้เด็กๆจะต้องไปเล่นแน่นอนต้องไปถ่ายรูปเป็นหนึ่งไฮไลท์
ใช
แต่ปีนี้เห็นบอกไม่มีไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมคะปกติต้องมีนะ
่ <laughs> คือทุกๆปีอาจจะมีไดโนเสาร์มาตั้งที่หน้าสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าคือเมื่อวันก่อนเนี่ยนักข่าวก็ไปถามนายกเศรษฐานะว่าปีนี้จะมีไดโนเสาร์ไหมนายกก็บอกว่าคือด้วยยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วเราอาจจะปรับเปลี่ยนให้เอาอย่างอื่นมาไหมให้น้องๆเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม อ๋อ